สวัสดีครับทุกท่าน นี่คือเรื่องเล่าทั่วไทย รายการที่จะพาคุณเดินทางไปสัมผัส เรื่องราวแปลก ลึกลับ และน่าฉงนในทุกมุมของประเทศไทย วันนี้ผมจะพาคุณไปยังจังหวัดเลย เมืองแห่งขุนเขาและหมอกหนา ที่มีวัดแห่งหนึ่ง ซ่อนอยู่ในป่า วัดที่ผู้คนเรียกกันว่า วัดที่ไม่ต้อนรับคนโกหก ที่นั่นคือวัดป่าภูตะวัน วัดป่าภูตะวันตั้งอยู่บนเทือกเขาภูหลวง อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย สถานที่แห่งนี้ดูภายนอกอาจเหมือนวัดป่าธรรมดา แต่ภายในกลับอบเอาไปด้วยพลังบางอย่าง ที่ผู้มาเยือนทุกคนสัมผัสได้ทันที มีเรื่องเล่ากันว่า ใครที่พูดโกหก หรือมีจิตคิดไม่บริสุทธิ์ เมื่อเดินเข้าเขตวัดนี้ จะรู้สึกหนักอกหนักใจ เหมือนถูกบางสิ่งจับตามองอยู่ตลอดเวลา ตามตำนานที่ชาวบ้านเล่าต่อๆกันมา วัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยพระอาจารย์องค์หนึ่ง ซึ่งตั้งใจจะสร้างวัดเพื่อฝึกสัจธรรม ฝึกความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ท่านเคยพูดไว้ว่า คนโกหกไม่ได้โกหกใคร แต่กำลังโกหกตัวเอง และเพราะคำสอนนี้เองทำให้วัดป่าภูตะวันมีชื่อเสียงว่า เป็นวัดที่ไม่ต้อนรับคนโกหก เพราะไม่ใช่แค่คนเท่านั้นที่รู้ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าก็รู้เช่นกัน มีเรื่องเล่าของชาวบ้านในพื้นที่ว่า เคยมีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเดินทางมาขอเข้าปฏิบัติธรรม ในระหว่างการกรอกชื่อ มีคนหนึ่งแอบโกหกอายุของตัวเอง เพราะไม่อยากให้รู้ว่าเป็นผู้สูงวัย คืนนั้นเอง เสียงหมาเห่าหอนทั่ววัด พร้อมลมที่พัดแรงผิดปกติ พระอาจารย์จึงเรียกคนนั้นมาถาม และเมื่อยอมรับว่าพูดไม่จริง ทุกอย่างก็สงบลงทันที คนในพื้นที่เชื่อว่า วัดป่าภูตะวันมีเทวดารักษาศีลเฝ้าอยู่ ใครที่มาด้วยใจบริสุทธิ์ จะรู้สึกสงบเย็น แต่ถ้ามาด้วยเจตนาไม่ดี จะรู้สึกเหมือนถูกปฏิเสธตั้งแต่ก้าวแรก มีบางคนถึงขั้นปวดหัว คลื่นไส้ จนต้องออกจากวัดกลางดึก เหมือนมีพลังบางอย่างผลักให้เขากลับไป พระอาจารย์ผู้ดูแลวัดเคยกล่าวไว้ว่า ที่นี่ไม่ใช่วัดอัศจรรย์ แต่เป็นวัดแห่งสัจจะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงการสะท้อนจิตของคนที่มาเยือน ถ้าใจคุณใสสะอาด ที่นี่ก็เหมือนบ้าน แต่ถ้าใจคุณมีสิ่งซ่อนเร้น ที่นี่จะกลายเป็นกระจกเงา สะท้อนความจริงที่คุณพยายามหลบซ่อน ยามค่ำคืนที่วัดป่าภูตะวัน เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสี เสียงลมผ่านต้นไม้ใหญ่ และแสงจากเทียนที่ริบหรี่ในศาลาปฏิบัติธรรม พระอาจารย์จะนำสมาธิด้วยคำสั้นๆ ตั้งสัจจะต่อหน้าธรรม ทุกคนหลับตา และในความเงียบนั้น หลายคนเล่าว่าเห็นเงาร่างของชายในผ้าขาว เดินอยู่รอบศาลา บางคนบอกว่าเป็นเจ้าป่าผู้พิทักษ์ที่คอยดูแลคนมีศีล วัดแห่งนี้ไม่มีสิ่งหรูหรา ไม่มีไฟฟ้าสว่างจ้า แต่กลับมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนรู้สึกถูกชำระ นักปฏิบัติหลายคนพูดตรงกัน ว่าเมื่ออยู่ที่นี่นานพอ จิตจะนิ่งอย่างประหลาด ราวกับพลังของป่าและพลังของสัจจะทำงานร่วมกัน ทุกปีจะมีผู้คนจากทั่วประเทศเดินทางมาที่วัดเพื่อตั้งสัจจะกับชีวิต บางคนขอเลิกเหล้า บางคนขอเลิกโกหก บางคนขอเริ่มต้นใหม่ และเชื่อเถอะครับ หลายคนทำได้จริง เหมือนวัดแห่งนี้มีพลังบางอย่างที่เปลี่ยนจิตใจคนให้กลับมาบริสุทธิ์อีกครั้ง ถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกว่า ชีวิตกำลังหลงทาง หรือไม่แน่ใจว่าความจริงในใจคุณยังอยู่ตรงไหน ลองเดินทางไปที่วัดป่าภูตะวัน จังหวัดเลย อาจไม่ใช่ที่เที่ยวทั่วไป แต่เป็นที่ที่คุณจะได้เจอกับตัวเองอย่างแท้จริง เพราะในที่สุด ความจริงไม่มีอยู่ที่ไหนเลย นอกจากในใจของเราเอง และบางทีเสียงของธรรมชาติรอบตัวเราก็อาจกำลังพูดกับเราอยู่ เพียงแต่เรายังไม่เคยฟังให้ดีเท่านั้นเอง นี่คือเรื่องเล่าทั่วไทย อย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังเรื่องลึกลับ น่าขนลุก และตำนานศักดิ์สิทธิ์จากทั่วประเทศ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสงบ และซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเอง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ